เคยสังเกตไหมครับว่า ในยามที่เรากำลังเคลิ้มจะหลับ หรือในวินาทีที่เราตกใจสุดขีด ภาพบางอย่างมักจะผุดขึ้นมาในหัวของเราแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันแวบเข้ามาเอง รวดเร็วและชัดเจน สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือกลไกธรรมชาติของจิต ที่ทำหน้าที่บันทึกทุกการกระทำทุกคำพูด และทุกความคิดของเราเอาไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัว หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี พระอริยสงฆ์แห่งวัดหินหมากเป้ง ท่านเคยเปรียบเปรยเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจครับ ท่านบอกว่าจิตของเรานั้น มันซื่อตรงยิ่งกว่าสิ่งใด มันไม่เคยโกหก และเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตเดินทางมาถึง ร่างกายเริ่มหยุดทำงาน หูไม่ได้ยิน ตาเริ่มพร่ามัว สิ่งเดียวที่ยังตื่นรู้และทำงานอยู่อย่างเข้มข้น ก็คือจิตดวงนี้แหละครับ และในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่เรียกว่ากรรมนิมิต และคตินิมิต ก็จะฉายภาพออกมา เหมือนกับเรากำลังนั่งดูภาพยนตร์ชีวิตของตัวเอง ที่เราเป็นทั้งผู้กำกับ และนักแสดงนำ โดยที่เราไม่สามารถลุกหนีออกจากโรงหนังแห่งนี้ได้เลย จนกว่าหนังจะจบ และภาพยนตร์เรื่องนั้นจะเป็นหนังรักที่อบอุ่น หรือเป็นหนังดราม่าที่ปวดร้าว มันขึ้นอยู่กับอะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ธรรมะนําใจ นําชีวิต สำหรับท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะบางทีการที่ได้มาเจอกันในครั้งนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตา และถ้าท่านผู้ฟังมีประสบการณ์หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้ อย่าลืมมาแบ่งปันเรื่องราวของท่านผู้ฟังลงในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมอยากชวนท่านผู้ฟังมานั่งคุยกันสบายๆ ในเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือเรื่องของวาระสุดท้ายของจิต ผ่านคำสอนของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่เทศท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ในสายกองทัพธรรมของหลวงปู่มั่นคำสอนของท่านนั้นมักจะเน้นลงไปที่จิตโดยตรง ท่านไม่ได้สอนให้เราไปรู้เรื่องนอกตัว แต่สอนให้ย้อนกลับมาดูที่ใจของตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ท่านได้เทศนาเรื่อง กรรมนิมิตกับคตินิมิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ท่านอธิบายว่า คนเราทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตแค่ไหน สุดท้ายแล้ว เราต่างต้องเดินไปสู่จุดเดียวกัน นั่นคือความตาย แต่ความตายในทางพุทธศาสนา และในสายตาของนักปฏิบัติภาวนา มันไม่ใช่การดับสูญไปเฉยๆครับ แต่มันคือการเปลี่ยนภพภูมิ หรือการย้ายบ้านของจิตวิญญาณ ทีนี้ก่อนที่จะย้ายบ้าน มันจะมีสัญญาณเตือน หรือเครื่องหมายบอกทาง ที่เราเรียกว่านิมิต หลวงปู่ท่านแยกแยะให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า นิมิตที่เกิดขึ้นตอนใกล้จะตายนั้น มีอยู่สองประเภทใหญ่ ๆ คือกรรมนิมิต และคตินิมิต เรามาเริ่มทำความเข้าใจกรรมนิมิตกันก่อนนะครับ กรรมนิมิตคืออะไร ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุด กรรมนิมิตคือ ภาพจำของการกระทำ ท่านผู้ฟังครับ ตลอดชีวิตของเราตั้งแต่จำความได้จนถึงวันนี้ เราทำอะไรลงไปบ้าง ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี บางเรื่องเราอาจจะลืมไปแล้ว บางเรื่องเราคิดว่าไม่มีใครรู้ แต่เชื่อไหมครับว่า จิตของเรามันบันทึกไว้หมดทุกเม็ด ไม่มีตกหล่น หลวงปู่เทศท่านสอนว่า เมื่อธาตุขันธ์ในร่างกายเริ่มแตกสลายกำลังวังชาลดถอยลง จิตจะถอนตัวออกจากร่างกาย ช่วงเวลานี้แหละครับที่สำคัญที่สุด จิตมันจะไม่มีที่เกาะ เหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำมันจะคว้าทุกอย่างที่ลอยผ่านมา และสิ่งที่ลอยเข้ามาให้จิตเกาะ ก็คือความคุ้นเคย หรือสิ่งที่เราทำบ่อยๆ นั่นเอง ท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบไว้น่าฟังมากครับ สมมุติว่ามีชายคนหนึ่งตลอดชีวิตเขาชอบการล่าสัตว์ วันๆคลุกอยู่แต่การวางกับดัก การยิงนกตกปลา ใจของเขาจดจ่ออยู่แต่การฆ่า การเห็นเลือด พอถึงวาระสุดท้าย ร่างกายขยับไม่ได้แล้ว นอนนิ่งอยู่บนเตียง ลูกหลานอาจจะเอาพระพุทธรูปมาวางไว้ให้ดู เอาดอกไม้ธูปเทียนมาใส่มือ บอกให้พุทโธพุทโธ แต่ข้างในใจของเขากลับมองไม่เห็นพระครับ สิ่งที่เขาเห็นคือภาพของสัตว์ที่เขาล่า ภาพของกวางที่กำลังวิ่งหนี ภาพของปลาที่ดิ้นกระเดวกระเดวหรือภาพของอาวุธปืนผาหน้าไม้ ภาพเหล่านี้แหละครับ คือกรรมนิมิต มันคือเครื่องหมายของการกระทำที่ผุดขึ้นมาฟ้องตัวเอง เขาจะรู้สึกร้อนรน กระวนกระวาย บางคนถึงกับร้องโวยวายออกมา หรือทำท่าทางเหมือนกำลังต่อสู้ ทั้งๆที่นอนอยู่บนเตียง นั่นเพราะจิตของเขากำลังเกาะเกี่ยวอยู่กับบาปกรรมที่ทำมาจนชิน ในทางกลับกันครับท่านผู้ฟัง ถ้าคนคนหนึ่งใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญตักบาตรหรือสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สิ่งที่เขาทำบ่อยๆนี้ มันจะกลายเป็นอาจินกรรม หรือกรรมที่ทำจนชิน เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง กรรมนิมิตของเขาก็จะเป็นภาพที่สวยงามครับ เขาอาจจะเห็นภาพตัวเองกำลังใส่บาตร เห็นชายผ้าเหลืองของพระ เห็นรอยยิ้มของผู้คนที่เขาเคยช่วยเหลือ หรือได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วเข้ามาในหู จิตใจของเขาจะสงบ เยือกเย็น ใบหน้าจะผ่องใส ไม่มีอาการทุรนทุราย เหมือนกับคนที่ทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็นอนพักผ่อนอย่างสบายใจ นี่คืออำนาจของกรรมนิมิตฝ่ายดีครับ ทีนี้มาถึงคำที่สองครับ คตินิมิต คำว่าคติ แปลว่าทางไป หรือที่ไป ดังนั้นคตินิมิตก็คือ เครื่องหมายบอกทางที่จะไป หลวงปู่ท่านอธิบายเชื่อมโยงกันครับว่า เมื่อกรรมนิมิตปรากฏขึ้นแล้ว จิตยึดเกาะกับภาพเหล่านั้นแล้ว มันก็จะส่งผลต่อไปยังคตินิมิตทันที เปรียบเหมือนกับเรากดปุ่มเลือกช่องทีวีครับ พอกดปุ่มนี้ภาพบนจอก็จะเปลี่ยนไปตามสัญญาณที่รับมา ถ้ากรรมนิมิตเป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องร้อนรน คตินิมิตที่ปรากฏก็มักจะเป็นภาพที่น่ากลัว มืดมน หรือร้อนแรง บางตำราท่านเปรียบว่าเห็นเปลวไฟ เห็นป่าทึบ หรือเห็นหลุมถ่านเพลิง ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณบอกว่า จิตดวงนี้กำลังจะเดินทางไปสู่ทุกขติ หรือภพภูมิที่ลำบาก แต่ถ้ากรรมนิมิตเป็นเรื่องดี เป็นกุศล คตินิมิตที่มารับช่วงต่อก็จะเป็นภาพที่สว่างไสว สวยงาม เหมือนเห็นวิมาน เห็นสวนดอกไม้ หรือเห็นแสงสว่างที่นุ่มนวล นั่นคือสัญญาณว่า จิตดวงนี้กำลังจะเดินทางไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ท่านผู้ฟังครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะเริ่มกังวล เริ่มย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราเคยทำทั้งดีและไม่ดีล่ะ ตอนตายเราจะเห็นอะไร นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และเป็นจุดที่หลวงปู่เทศท่านเมตตาเน้นย้ำไว้ ท่านบอกว่าการชิงไหวชิงพริบกันระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่ว มันอยู่ที่ความยึดติดและสติในขณะนั้นครับ ท่านสอนว่าเราไม่สามารถไปรอจัดฉากตอนใกล้ตายได้ เหมือนกับนักกีฬาที่จะไปรอซ้อมตอนวันแข่งจริงไม่ได้ มันต้องซ้อมมาตั้งแต่เนิ่นๆ หลวงปู่เทศท่านให้เคล็ดลับไว้ครับ ท่านสอนให้เราฝึกหัดตายเสียก่อนที่จะตายจริง ท่านไม่ได้หมายความว่าให้ไปนอนในโลงนะครับ แต่ท่านหมายถึงการฝึกจิตให้รู้จักปล่อยวาง และสร้างที่อยู่ให้จิต ท่านมักจะสอนให้ดูลมหายใจ ให้ภาวนาพุทโธ การที่เราเอาใจมาจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ หรืออยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันคือการสร้างบ้านให้จิตอยู่ครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ จนจิตมันคุ้นเคยกับความสงบ คุ้นเคยกับพุทโธ พอถึงเวลาคับขัน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาที่มัจจุราชมาเยือน จิตมันจะวิ่งเข้าหาบ้านหลังนี้ทันทีโดยอัตโนมัติ
ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพครับว่า เหมือนกับวัวควาย ตอนเย็นพอปล่อยมัน มันก็จะเดินกลับเข้าคอกของมันเอง ไม่ต้องมีใครไปไล่ต้อน เพราะมันคุ้นเคย มันจำทางได้ จิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกให้มันคุ้นเคยกับความดี คุ้นเคยกับอารมณ์ที่ผ่องใส มันก็จะพุ่งตรงไปสู่ความดีนั่นเอง สิ่งที่หลวงปู่เทศพยายามสื่อสารกับพวกเรา ไม่ใช่เรื่องความน่ากลัวของนรกหรือสวรรค์นะครับ แต่ท่านกำลังบอกเราว่า เราเลือกอนาคตได้ด้วยการกระทำในปัจจุบัน เราไม่ต้องไปดูหมอที่ไหนเลยครับ ว่าตายแล้วจะไปดีหรือไปร้าย ให้ดูที่ใจของเราในตอนนี้ เดี๋ยวนี้
ลองสังเกตดูสิครับ วันนี้ ขณะนี้ ใจของท่านผู้ฟังเป็นอย่างไร มันขุ่นมัวด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลงหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังผ่องใส เบาสบาย และเต็มไปด้วยความเมตตา อารมณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในใจเราตอนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละครับ คือตัวอย่างภาพยนตร์ที่จะไปฉายซ้ำในวาระสุดท้าย ถ้าวันๆเราเอาแต่โกรธคนนั้น เกลียดคนนี้ อิจฉาคนโน้น จิตมันก็บันทึกแต่ความร้อนรุ่ม พอจะตาย ภาพเหล่านี้มันก็มา แต่ถ้าวันๆเรามีแต่ให้อภัย มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตมันก็บันทึกแต่ความเย็น ความสุข พอจะตาย ภาพแห่งความสุขนี้ก็จะมารอรับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ในวันที่ท่านอาพาธหนัก ร่างกายเจ็บปวดทรมานมาก แต่ท่านนอนยิ้ม ใบหน้าอิ่มเอิบ ลูกศิษย์ถามว่า หลวงปู่ไม่เจ็บหรอครับ ท่านตอบว่า กายมันเจ็บ แต่ใจมันไม่ได้เจ็บไปด้วย ใจมันแยกออกมาดู เหมือนเราดูไฟไหม้บ้านคนอื่น เรารู้ว่าไฟไหม้ แต่เราไม่ได้ร้อนไปกับไฟนั้น นี่แหละครับคือผลของการฝึกจิต การที่ท่านมีสติรู้ทัน ท่านจึงไม่หลงไปกับเวทนาความเจ็บปวด และเมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไปอย่างแน่นอน หลวงปู่เทศท่านย้ำเสมอครับว่าอย่าประมาท อย่าคิดว่าเดี๋ยวแก่เฒ่าแล้วค่อยเข้าวัด เดี๋ยวใกล้ตายแล้วค่อยทำความดี เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย มันอาจจะมาเคาะประตูบ้านเราคืนนี้ พรุ่งนี้ หรือเมื่อไหร่ก็ได้ ท่านผู้ฟังครับ การเตรียมตัวตายไม่ใช่เรื่องอัปมงคล แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าเราเตรียมเสบียงไว้พร้อม เตรียมพาสปอร์ตไว้พร้อม เราจะกลัวอะไรกับการเดินทางจริงไหมครับ สิ่งที่หลวงปู่เทศฝากไว้คือการให้เราหมั่นชำระจิตของเราให้ขาวรอบ เหมือนกับการเช็ดกระจกเงา ยิ่งเช็ดบ่อย กระจกก็ยิ่งใส เมื่อกระจกใส ภาพที่สะท้อนออกมาก็ย่อมชัดเจนและสวยงาม วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องกรรมนิมิต และคตินิมิตกันไปแล้ว ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราตื่น ตื่นขึ้นมาดูแลรักษาใจของตัวเอง ตื่นขึ้นมาสร้างกรรมดีให้เป็นนิสัย ให้เป็นความคุ้นเคย เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าวาระสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ ภาพสุดท้ายที่เราจะได้เห็น จะเป็นภาพที่งดงามที่สุดในชีวิต ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากชวนท่านผู้ฟังลองทบทวนดูสักนิดนะครับ ว่าในหนึ่งวันที่ผ่านมา เราได้สะสมภาพจำแบบไหนลงไปในจิตของเราบ้าง เป็นภาพที่ทำให้เรายิ้มได้ หรือเป็นภาพที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ถ้ามันยังเป็นภาพที่ไม่ดี ตอนนี้ยังทันนะครับ ที่จะเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนเรื่องราว เริ่มต้นเขียนบทใหม่ให้กับชีวิต ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป หากท่านผู้ฟังเห็นว่า เรื่องที่เล่าในวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตาม ธรรมะนำใจนำชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้จัดทำเรื่องราวดีๆต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ